มาเอาเห็ดขอนบักม่วงเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดขอนม่วงกำลังพอแกงเลยค่ะนี่ ต้นบักม่วงค่ะ มันตายแล้วเอามาถิ่มไว้จังซี่เด้อค่ะพี่น้อง เสียดายเด้อ อย่าไปเฮ็ดถ่าน นี่ค่ะ เห็นบ่ อันนี้เอามาถิ่มไว้เลาะบ้านค่ะ ดอกกำลังพอแกงเลย ฝนตกใส่เพิ่นติค่ะ จั่งว่าเพิ่นมีดอก นี่อีกขอนหนึ่ง ขอนบักม่วง ดอกกำลังอ่อนๆ พอดีแกงเลย แต่แกงแซ่บ แกงใส่กับหน่อไม้เนาะ ผักอีตู่เฮาก็มี หน่อไม้เฮาก็มี เห็ดเฮาก็มี เห็ดขอน ขอนบักม่วงจ้าพี่น้อง อย่าเอาถิ่มเด้อ อย่าเอาไปเผา อย่าเอาไปเฮ็ดถ่านเด้อค่ะ คันมันต้นมันตายมา ปล่อยให้มันเน่ามันผุแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นมีดอกเห็ดแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เห็ดบดค่ะพี่น้อง ทางนี้บ่ ทางนี้มีไหม ทางนี้ก็มีดอก กอหน่อไม้ก็แหนงขึ้นเต็มหนึ่ง ป๊าด บ่มีเวลามาเก็บนะ มันมีหลายกออยู่ แม่นมาเก็บนี่ก็ได้แกงบักใหญ่เลย นี่เห็ดบด เห็ดบดงามๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ ได้หลายเติบอยู่เด้ เอามาแกงค่ะพี่น้อง เก็บมาไว้ให้แม่เพิ่น แม่เพิ่นสิมาแกงกิน
อากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดสิไปทำงานหยัง กิจการหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากค่ะพี่น้อง อากาศดี บรรยากาศดีค่ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะ